สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตำรวจออกหมายจับนะครับ ไอ้คนที่มันฟันเด็กจนตาบอดนะครับ ฟันเด็ก 4 ขวบนะครับ หมอนี่มันชื่อว่านายทวี บุญมาทนนะครับ อายุ 33 ปี ประวัตินี่แม่งโคตรเหี้ย ผมบอกเลย มี 13 คดีนะครับ มันชื่อเล่นชื่อไอ้เพชร มันเพิ่งออกจากคุกมานะครับ ไอ้นี่มันทำยาเสพติด มันขายยา เสพยานะครับ มันทำกันเป็นแก๊ง แม่งโคตรเลว ล่าสุดเดี๋ยวผมจะเอาแชทให้ดู มันบอกมันจะต่อสู้ตำรวจ มันไม่เข้ามอบตัวนะครับ มันจะต่อสู้จนตัวมันตาย มันบอกนะครับ ไอ้เหี้ยนี่เลวโดยสันดานนะครับ เนี่ยถ้าใครเจอรูปมันนะ ถ้าใครเจอผู้ชายคนเนี้ย ให้แจ้งตำรวจทันทีเลยนะครับ มันเป็นบุคคลอันตรายของสังคมนะครับ ไอ้หน้าตัวเมียเอ้ย มึงฟันเด็กจนตาบอด มึงยังไม่สำนึกอีกไอ้สัตว์ แม่งเลวจริงๆ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันเลวโดยสันดานนะครับ มึงจะชั่วขนาดไหน มึงถึงมีคดีตั้ง 13 คดีนะครับ แล้วฟันเด็ก 4 ขวบไม่ได้สำนึกด้วยนะครับ แล้วได้ยินข่าวว่ามันก็มีลูกเล็กด้วยนะ มึงเข้าไปมอบตัวนะ กูจะบอกมึงให้ มึงยังคิดจะต่อสู้อีกเหรอ มึงต้องเลวขนาดไหนวะ นะ ไอ้เพชร นะ ชีวิตมึงเกิดมาได้แม่ง ถ้ามึงไม่มอบตัวนะ มึงก็ควรที่จะพลีชีพซะนะครับ เป่ากระหม่อมตัวเองซะนะ ชีวิตคนอย่างมึงอะแม่งรกโลกไอ้เหี้ยนะครับ ใครพบเห็นนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นแช่ไว้เลย แจ้งตำรวจด้วยนะครับ มึงอย่าให้ตำรวจวิสามัญมึงเลยนะ มึงเป่ากระหม่อมตัวเองซะ สวัสดีครับ